สวัสดีบ่ายแก่ๆวันจันทร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาตัดผักไปส่งนะคะ คุณลูกค้ากัน
ผักยังเหี่ยวเบิดเนาะบ่ได้หดน้ำซุมื้อที่ได้มาหดซุมื้อเด้อบัด
นะจ๊ะ นี่
ไปไป
เอาผักกาดขาวบ่นี่เขาบ่ได้รดน้ำเนาะ มันก็สีเหี่ยวๆแน่
เหี่ยวเบิดเดี๋ยวไปซุ่มน้ำก่อน
ฮะเอาแถวนี้บ่ผักกาดขาว
เด็กหัวใหญ่ก็เอาหัวนั่นแล้วก็จะเอาแล้วอันนี้เนาะเป็นเพียเนาะ
เอารถเอา
เงาด้วยนี่ค่ะ
เห็นแล้วอันแล้วมันแดดแก
อืม
แมงบงกินบ่
มองไม่เพียกระตาหนึ่งเด้บัดเนี่ย
คุณเอาจากหัว ไปเอาคู่น้อยน้ำบ่คู่คณะน้อย อุ้ยแม่สองหัวนี่คือพ่อเอาแท้นี่ ผักกะหล่ำนี่
เอาเยอะเพราะว่าอันวิจักก็ที่เอาไปที่ของผักนี่ ตาขาวนะ
จี
กับกะหล่ำสามหัวยี่สิบนะ
อืม
ไปลากเพียออกเลยเนาะ อันนี้เป็นจะเอาเลย เริ่มหัวเนาะ
นี่แม่สองหัวนี่เป็นแต่เอาบ่นี่ซุ้มนี่ คือทรงงามแท้
นี่ลวกกระด้วนค่ะ
อือหือเฮาบ่ได้รดน้ำเนาะ แดดก็แก่ว่าซั่นบัดนี้
บ่ได้หดน้ำกันยากเงินสามพันด้วย อืม
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่เด้นี่ถ่ายคลิปอยู่เด้
คอยได้เงินสามพันเอาหัวนั่นเอาหัวหัวหัวนี่สูง
เออเออ
มีอาการดีอยู่
นี่ทรงแตกทรงอันนี้แล้วนี่เป็นขาวๆแล้วนี่
มันแก้ตัวแล้วด้วยนะ
อืม
ขนาดว่าได้ฉีดยารักเทียเนาะ
สะออน สอนมีดไม้เพิ่นเนาะสับจุกสับจุกสับจุกเลย
นี่มันจะตัดเป็นบ้องได้ปะ
เอาเราบ่ได้ฉีดยามันก็ต้องมี ฮอยเจาะฮอยกัดแน่นะ
หัวนี่ก็ที่เอาอยู่ติ
ฮะทั้งพี่ก็ได้พี่แม่พี่
นี่สิบหัว
อันที่มันมีอาการแตกๆอ่ะ
เดี๋ยวหาบ้องผักให้ก่อน
เฮ้ยบ่ายแก่ๆของวันจันทร์นะคะ วันหยุดชดเชยเนาะ มาตัดผักนะคะ
หนึ่งบ่ง
ไปส่งตามออเดอร์เพิ่นจ้า เพิ่นสั่งเนาะจั่งค่อยได้ตัดไปนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยากๆแหน่จักหน่อย ยากงานไร่นะคะ นี่
หัวสองหัวสิบก็ได้เอง จะได้อยากกิน
รับประทานไม่ทันนะคะ ก็แบ่งๆ ขายไปนิดหน่อยนะจ๊ะ เอาอีกบ่แม่ สรุปออเดอร์นี่ผักกาดขาวจักหัว
นั่นก่อน อันนึงกะหล่ำอันนึงอันนั้น
ติ
ที่ได้จากบาทกะหล่ำก็ได้ น้ำหัวจนมาเบิดเลย
เอานะเฮาอยู่โน้นก็ธรรมดา อีกจักหน่อยน้ำคลองก็สิมาแล้ววะเขาว่า ก็สิได้ปล่อยใส่อีกอยู่
ไป
ถือไว้บ่มา เอาอยู่ติ
ไปไปเอาอีกว่าเอาหัวกะหล่ำ
นี่นี่คือแตกพญาแท้นี่ เนาะเอาโลดแม่อันนั้น มันเป็นผู้ยูพี่ยี่แล้ว
อันมันแมงบุ่งเจาะบัดนี้แม่อันมาตีออกมันมันก็เลยเป็น
มันเลยลักษณะบ่งามเนาะ
เออเออ คันว่าออกแมงบุ่งก็เจาะบัด
มันห่อบ่งาม
โตบักไง
อืมอันนี้เราก็ไว้กินเองก็ได้ดอก
หนึ่งใส่บาทใส่เกี้ยวกะ
กินกับแจ่ว
มันก็เฮ็ดจังซั่นละ
แต่ว่าข้างในมันก็ดีอยู่
อืม
แต่ว่าข้างนอกมันหักเป็นบ่ดี จักหน่อย ปาดหนักเติบเด้นี่แม่
หนักนะ
เฮ้ย นี่นี่ผักอันนี้หัวบักใหญ่นี่
หัวตรงนี้หัว
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เห็น เอากระต้าไม่กันตั้งซะ
เฮ้ย เอา โอ้ ผักล็อตนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ สวนใกล้บ้านอีสานไลฟ์สไตล์จ้า
เอาเขาหนึ่งรถไว้ไปไว้ใส่เยอะ
ต้องมาหดยามมื้อเช้าตั้งแต่แดดบ่ทันได้แก่บ่ซั้นก็ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆจั่งค่อยเป็นตาหด
แต่ต้องได้มามื้ออื่นพุ่น มื้อเช้าก็ ได้ไปเฝ้าว่าหด เป็นหัวนึงเด้นี่ มันก็สิเบิดแล้วนี่ผักเฮากะ
แม่นใกล้แล้ว บ่ได้เหลือลวงหลายปานนั้นล่ะ
วานเราจะปลูกอีก
ผักกาดขาวนะคะ
มันก็เอาดอกคือจังว่าบ่หัวใหญ่หัวเนิน
นี่นี่นี่คือทรงผู้อยู่แท้นี่
อืมเอานี่ละ
ฮึบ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  โอ้คลิปนี้ยาวห้านาทีแล้ว ให้ท่านผู้ชมดูนะจ๊ะ ปลูกผักบนคันนาจ้า เอาคุณแม่คะโชว์ท่านผู้ชมในเฝ้าเพราะว่าคลิปมันยาวแล้ว
มดตะแดงมดตะ
เอาชูท่านผู้ชมเลยค่ะบุกมาทักทายท่านผู้ชมเลยค่ะ โอเคคลิปนี้
หัวละสิบบาทจ้าหัวละสิบบาท
<laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า
หัวละสิบบาท